สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันที่ SBK Superbikeskit พระราม 5 นะครับ พามาชมเจ้า BMW S1000RR นะครับ นี่ ตอนนี้ก็อยู่กับหมอเจมส์นะครับ สวัสดีครับพี่เจมส์ครับ
สวัสดีครับ
ก็วันนี้เป็นไรแล้วพี่ S1000
ที่เจอเนี่ยคือ ถังน้ำมันเนี่ยก๊อกปกติของ S1000 นะ <coughs> มันเป็น <coughs> พลาสติก ทั้งตัวผู้กับตัวเมียนะ <coughs> โอ้เสลดติด ไอ ปัญหาของมันเลยอะที่เจอเยอะๆเลยอะ <coughs> ที่มันรั่วนะมันซึมมันรั่ว บางคันซึมบางคันรั่ว
ครับ
มันจะแตก
อ๋อ
แตก O-ring ขาด แล้วก็ O-ring ไม่ได้ไซส์
ครับ อันนี้มันก็จะเกิดปัญหาน้ำมันรั่วซึมได้ใช่ไหมพี่
ใช่แล้วก็ไฟไหม้
โอ้อันตรายมากเลยเนาะ
ใช่ อันเนี้ยของเขาน่าจะมีปัญหามาแล้ว เขาน่าจะ หาซื้อก๊อกแบบนี้ไม่ได้ก๊อกตรงรุ่นมันนะ
อืม
มันเป็นเหมือนวาล์วปลด วาล์วปลดเร็วอ่ะ ทีนี้เขาก็เลยฝังทองเหลืองเข้าไป แล้วก็ใช้เทปพันเกลียวกันรั่ว
โอ้ย
แล้วก็เอาสายต่ออย่างนี้ แคมรัดมา เดี๋ยวให้พี่ขึ้นรูปให้ดูกันตอนแรกที่มันมา
เดี๋ยวขึ้นรูปพันนะครับ ตึ้ง
ทีนี้มันมีเป็นแบบสแตนเลส สแตนเลสก็จะมีชุดตัวผู้ตัวเมีย แล้วก็ แคมรัดกับ O-ring spare นะ O-ring เนี้ยใช้กับไอตัวผู้ของเดิมไม่ได้นะใช้ได้แต่กับของมัน
อืม
ก็จะมีงานหลายเกรดแต่เนี้ยเป็นเกรดที่ทำให้ BM โดยเฉพาะ
ครับ
เป็นเหมือนกับ <coughs> part upgrade นะของเทียบ ก็จะมี <coughs> ต่อนะ มันก็จะมีของที่ทำมามันก็จะมีหลายงานนะแบบเนี้ย
โอเค
เป็นสแตนเลสเป็นอะไรแต่ ที่ SBK เนี่ยจะใช้งานตัวนี้แพ็กเกจก็จะประมาณนี้ คือเคยลองหลายหลายงานนะหลายๆแบบอ่ะ
ครับ
มีปัญหา
อืม
รั่
ครับ
วบ้างแล้วก็ตัวนี้หลุดเองบ้างอันนี้เดี๋ยวแกะเลยเพราะเดี๋ยวใส่อยู่แล้ว
ครับ
เดี๋ยวเสียบให้ดูว่าเป็นไงเดี๋ยวจะบีให้หน่อยซุปเปอร์ลูปอันนี้สมมุติว่าเราใส่แคมรัดนะติดตั้งเข้าไปแล้วขันแคมรัดให้แน่น มันก็จะอยู่ท่านี้กับตัวนี้ไอตัวนี้ก็จะฝังเข้าไปในนี้ทำไมเรียกว่าปลดไวใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้คือมันเป็นวาล์วที่สามารถ ทนแรงดันได้ค่อนข้างสูงนะแล้วก็ที่มันปลดไวคืออย่างนี้นี่สมมติกดตรงนี้ปุ๊บมันเด้งออกเลยทีนี้เวลาใส่ไปอ่ะบางทีอ่ะ คนปลดอ่ะ อย่างนี้ ปึ๊บ ต้องคอยดูตรงนี้ด้วยนะ บางทีมันอยู่อย่างนี้มันใส่ไม่เข้านะ เราต้องกดให้มันล็อกก่อน ตึ๊บ แล้วเราก็ใส่ก็คือต้องกดให้สุดพอกดสุดไอ้ตัวเนี้ยบางเนี้ยมันจะมาดันในติ่งนี่มันก็จะล็อก ปึ๊บ
ตึ๊บ
อย่างนี้เลย
ยังอยู่เลย
ใช่น้ำมันก็จะไม่รั่วไม่อะไรแต่ใส่ทุกครั้งก็ต้องเช็ค O-ring ตรงนี้แล้วก็
มียางโอลิง
ใช่ทาจระบีที่ไม่ทำให้ซีล O-ring บวมอ่ะใช้ได้หมด ทาแค่หล่อลื่นเฉยๆ แล้วก็อย่าไปเอาน้ำมันเบนซินทาอันนี้ใส่อันนี้นะปึ๊บกดล็อกฟึบอยู่เลย แต่ตอนใส่นี่ก็ขันนี้เข้าไปก่อน มันก็จะมีงานหลายตัวนะแต่เนี้ย อันนี้ค่อนข้างใช้มานานแล้วใช้มาตลอด มันค่อนข้างมาตรฐาน หลายๆตัวก็มีทำเลียนแบบกันขึ้นมาก็รั่วบ้างล็อกไม่อยู่บ้างล็อกไม่อยู่นี่คือขี่ๆไปนี่หลุดออกมาโบ๊ะออกมาเลยไอ้ตัวนี้ล็อกไม่อยู่เพราะว่าบางทีมันหลวม อันนี้เขาทำมาค่อนข้างพอดีนะ ไม่ฟิตไปไม่แน่นไป ก็ใช้ยาวๆอ่ะทีเนี้ยก็ไม่ต้องแตกแล้วไอ้แบบพลาสติกนี้มันก็มีตามอายุนะอันนี้ก็ปีเท่าไหร่อ่ะปี12 14
ใช่มีประมาณนี้
ก็10 ปีเลย10 ปีแล้วอย่างต่ำ
ใช่เดี๋ยวบางคนเห็น fairing ท้ายคิดว่าแบบเฮ้ยพี่พูดปีผิดหรือเปล่า
อันนี้เขาเปลี่ยน fairing มา
ใช่ต้องบอกงี้ก่อน
เขาอาจจะชอบ quickshift ของตัวนี้นะตัวนี้ quickshift เอกลักษณ์เลยเตะนี่ดังเปี้ยงๆเลย
เดี๋ยวดราม่าอีกหมอพูดชื่อรุ่นผิดอะไรเงี้ย ให้ดูก่อน
เขาแปลง fairing มา
ใช่ใช่ ถ้าเกิดไม่เชื่อเดี๋ยวต้องให้ดูโช้คเลย <laughs> โช้ค
ไม่หรอกเห็น shifter อ่ะถ้าเป็นช่างทำเม็ดพันธุ์อยู่แล้วรู้เลย
อืมองศาการวาง shifter นะพี่เนาะ
ใช่แต่มันก็จะมี single R อีกนะ single R ปีใหม่ๆก็ยังร้อยผ่านอยู่ก็มีบ้าง
S1000R เดียว
XR อย่างเงี้ย XR ก็ร้อยผ่านใช่แล้วแต่ มันก็ที่สำคัญเลยก็ไปเช็คเลขคอง่ายสุด เดี๋ยวนี้ดูไม่ค่อยออกแล้วแปลงกันเยอะเกิน
โอเคครับ
แล้วก็อะไรกัน อันนี้ ไอ้เหี้ยหักบ่อยด้วยแพงด้วยแม่งขายทั้งราง
ก็ทำอีพีเนาะ
I need help, it's so cold outside and I'm going through hell. I don't feel alive, sometimes I can't tell. 'Cause every day I try, but I think I need help. Maybe if I fight, one day I'll be well. Want someone by my side, but I'm stuck in my shell. Want someone to rely on, but everyone's selfish, helpless, so damn jealous. And I just wish I never felt this. In this world, from sea to shining sea, there's a way for me to go be free. There's a way for me to go be me. I just know that there's a
อันนี้มันจะเหมือนไอ้นี่นะ น้ำมันกระเทียมเจียวมาม่าป่ะ เราต้อง นวดมันก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวฉีกมามันจะเป็นแต่น้ำมัน นี่ บีบ มีแต่น้ำ แม่งวันนี้เอาเวฟมาฝนตกยับ เข้าไปแล้ว ไม่รั่วก็เปลี่ยนได้นะ จะได้ไม่ต้องไปกินข้าวลิง
เออไม่รู้จะพูดอะไรนะ
ท่อมันชอบแตกด้วยประเด็นน่ะ พุ่งเลยนะเว้ย
มันต้องหงายวะ โคตรเทพ ไหน
อันนี้ก็จะไปก็จะ
ทัก
จาระบี
KY ก่อน
วาย
จะได้ลื่นๆพี่ใช้บ้างว่า KY
ไม่เคยใช้
ใช่เหรอ
ใช้แต่อะไรวะ ไอแอมซอยพี่
แอมซอยเลย
ใช่
เครื่องมือเพียบเลยใช้อยู่ตัวเดียว
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอพี่
ใช่
โคตรไว
ก็เหลือรอให้ ไอ้น้ำยามันเซ็ตตัว แล้วก็เทสรั่วอีกทีหนึ่งเดินเบาอย่างเดียวไม่ได้ เพราะว่า S1000 อ่ะแรงดันอ่ะมันตามรอบเครื่อง อย่างเดินเบามันน่าจะอยู่ประมาณ 3.5 ถ้ารอบสูงๆเลยก็มี 5 บาร์ได้อยู่ 5 บาร์ 6 บาร์เลยอ่ะ แรงดันเยอะมาก S1000 อ่ะ ไม่เหมือนรถญี่ปุ่น